ตัวนี้ชื่อเจ้าพายุนะครับผม อ่าเจ้าพายุนี่เป็นลูกสายของนครหลวงครับผม กับแม่อัญชันแม่อัญชันนี่เป็นลูกของดาวเหนือกับแม่สายอุทัยลอยครับผมตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อภูเขาไฟนะครับผม ยักษ์ใหญ่ภูเขาไฟครับผมกับแม่สายเพชรอุดรครับแม่เพื่อนสูงร้อยสี่สิบหกครับผมตัวนี้ อ่าตัวเพื่อนเองอายุสิบเจ็ดเดือนครับสิบเจ็ดย่างสิบแปดเดือน ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกลบครับประกันร้อยสามสิบเก้าครับผม
เพิ่นขึ้นมาดีเด้อมอด
ตัวนี้มาดีอยู่ครับพี่ต้อมอู้ตัวนี้ตัวนี้ครับครับตัวนี้ยังเด็ดอนาคตครับ
ลูกผู้ใดครับมอด
อ่าตัวนี้เป็นลูกสาวของแก้วฟ้าครับ พ่อเป็นแก้วฟ้าแม่เป็นสายดาวซีพีครับสูงร้อยสี่สิบแปดแม่เพื่อน
ฟ้าลูกผู้ใดครับก็สูงนะครับ
เบิ้งได้ขารถครับ ตัวนี้ลูกช้างอุดรครับผม
<laughs> โอ้ มอกระส่งเปิดถือนะครับ
ได้มาถือก็อยากแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องถือครับผม
อ่ะโอเคครับ มอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มอดครับพังไฮโดนเนาะ
โอ้บ่ได้เจอกันโดนแล้วแต่ปีไก่นี่ก็ว่าได้ไปเนาะปีใหม่นี่มาวันในไทยจักเทียอยู่ครับพี่ต้อม
แมนครับ
มันยากหลายอย่าง
คือจังว่าละมอดคือยากหลายอย่างเนาะทั้งควายงามและควายเนื้อ
แมนครับมันหลายอย่าง แมนครับ
มื้อนี้ก็มีโอกาสดีนะครับได้มาเปิดให้พี่น้อง
แมนครับมือ มือนี้ได้
ได้ไปเลี้ยงครับ
ครับได้
ตัวดีๆเนาะมอดเนาะ
ครับได้ซุ้มเป็นไตเลี่ยงตัวดีๆมากเลยมาแบ่งปันครับผม
เอาดีแล้วครับมอด
ครับ
มอดครับทีมที่อยู่แล้วประตูให้พี่น้องจากน้อยนะครับ
เอ่อที่อยู่กับ หม่องเก้าหม่องเดิมครับบ้านปากห้วยฝางตำบลวังเพิ่มอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับผม อ่าเบอร์โทรกับเบอร์เก้าเบอร์เดิมครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามครับผม
มื้อนี้เขามีจากรายการครับ
เอ่อมื้อนี้มีพ่อมาฝากพ่อแม่พี่น้องสามรายการครับกับอีก อีกตัวหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์
พอพัน
ครับผม
เกรดประกวดเลย
เกียรติประกวดเลยครับอ่าอาจจะเป็นสี่รายการ ครับผม
ตัวนี้ก็ ถือว่าเกรดประกวดเลยนะครับมอด
แมนครับตัวนี้ก็เฮ็ดประกวดได้เลยครับ
เอามอดครับ รายละเอียดเลย
อ่าตัวนี้เป็นลูกสาวพ่อภูเขาไฟนะครับผม ยักษ์ใหญ่ภูเขาไฟครับผมกับแม่สายเพชรอุดรครับแม่เพื่อนสูงร้อยสี่สิบหกครับผมตัวนี้ อ่าตัวเพื่อนเองอายุสิบเจ็ดเดือนครับสิบเจ็ดย่างสิบแปดเดือน ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกลบครับประกันร้อยสามสิบเก้าครับผม
เพิ่นขึ้นมาดีนะมอด
ตัวนี้มาดีอยู่ครับพี่ต้อมผู้ใด
เพิ่นคือได้คมนิ่งคมเชื่องดีนะครับ
แมนครับนิ่งเชื่องแล้วครับตัวนี้ครับ
ฝึกเพิ่นหรอวะ
<laughs> ก็มาอยู่น้ำผมได้ประมาณเดือนแล้วเหรอครับ ก็
โอ้ฝึกจัดท่าเนาะ
เล่นเพื่อนฝึกครับ
พี่น้องครับคือควายเพิ่นมีพันธุกรรมเนาะเพิ่นจะได้คมนิ่งคมเชื่องเพิ่นจะฝึกนี่ก็เป็นง่ายไหมครับ
ครับ ครับ
ราคาเปิดไว้แพงบ่ครับมอด
อ่าตัวนี้ผมเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทครับราคาต่อรองได้ครับผม
ผมว่ากระสมราคาได้ครับมอด
ครับ
เพราะว่าอย่างพี่น้อง เชื่อสายดีเนาะ
ครับผม
พันธุกรรมชัดเจนเกิดจากแม่ใหญ่พ่อใหญ่
ครับ แม่นครับ
ผมคิดว่าใหญ่แท้ครับมอด
ครับผมผมก็ว่ามันสีใหญ่อยู่ครับตัวนี้เบื้องเสาเบื้องอย่างมันนะแล้วมันเป็นตัวเหงาพร้อมครับตัวนี้ได้สูงได้เหงาพร้อมขากับโป้งดี ขาเหงาดีคือ เลี้ยงประกวดผมก็ว่าได้อยู่ด้วยครับพี่ต้อมในในความคิดของเจ้าของนะครับ
ได้นะมอดครับได้ครับ
เจ้าของคิดว่า
อืม
คันไม่ได้ขายสิเฮ็ดประกวดนะครับ ที่เอามานะครับอ่า
พี่น้องสังเกตมาเลยครับควายที่สูงเนาะมอดเนาะ
ครับ
ข้อขาเพิ่นจะยาวเนาะ
แมนครับผม
แล้วก็ใหญ่ครับเล็บหนาเลย
ผมว่าหุ่นเพิ่นเป็นตาเลี้ยงประกวดดีนะท่านแม่นเต็มเต็มดีๆสมุดดีๆจังสีเบิ้งดีครับครับผม
ฟ้าดมอดตะกี้เนาะ
ครับ
ราคาสองแสนเนาะ
โอ้ตะกี้บ่ต้องห่วงนะครับ แม่เพิ่นเพิ่นซื้อมาสองแสนกว่าสามแสนเหมือนครับได้เลยครับ
พี่น้องครับบรรยากาศดีดีครับ
อากาศดีครับมือนี่
เสียงลมอยากจะแทรกแน่เด้อครับก็ต้องขอโทษอภัยเด้อ
ครับ
มอดครับถ่ายเพิ่นดงเนาะ
คือ แมนครับถ่ายยังโดงไปได้อีกไกลอยู่ครับ อนาคตตัวนี้ รอความสมบูรณ์อีกครับ แม่นอัดดีๆใส่ฤดูกาลหนานะพี่ต้อมเนาะ <laughs> สิ้นปีพอดี
มอดว่าผมว่าเพิ่นที่สูงแล้วก็เป็นโครงสร้างมาก่อนครับควายแบบนี้
แมนครับผม
พอได้อายุกะเนื้อหนังค่อยตามมาครับ
แมนครับ
เอาเอาหนาเบิ้งครับมอด
นี่ครับหน้าตาเพื่อน หน้าตาทางเขาหวานเจี๊ยบ หัวโหนกครับ
หนางามน้ำมอดเนาะห
แมนครับหน้าตาสวย
ัวโหนกใหญ่ดีครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนเลยครับอ่องคอ
อืม นี่พี่น้องสมอ่อนแข้งขาเพิ่นครับแข้งขาเพิ่นยาวแล้วก็ใหญ่พอไหมครับ
ครับ แมนครับ
เล็บหนาเลย
เชื่องนิสัยดีครับ
มักแม่พี่น้องผมว่าราคานี่ก็พอฟังแหละครับ
ครับ
ก็ถือว่าบ่แพงดอกคันแม่นสมัยก่อนก็สองแสนพุ่นละพี่น้องในขนาดนี้ครับ
ถ้าเป็นสมัยก้อนสองแสนห้าหาพันนี่ก็ซื้อครับ
ผมว่า <laughs> นวัดเนาะ
แมนครับ
บ่งามปานนี้เด้อครับ
แมนครับ ลัง
ขาหลังลูกขาหลังขาหลัง
ลังไป
เอออู้
เฮ้ย ได้ป่ะครับ
โอ้มอดเพิ่นจัดท่าดีเนาะ
จัดทางดีครับหูเชื่องแล้วครับ
เก่งไหมครับ
เจ็ด
มอดสูงเท่าไหร่ครับ
ผม <laughs> ตัวผมเองสูงร้อยแปดสิบกว่าแล้ว
พี่น้องสังเกตควายกับคนด้วยครับ
ครับ
ขนาดมอดเป็นคนผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
แต่พี่น้องสังเกตเบิ่งควายครับเพิ่นได้โครงสร้างเนาะ
ครับ
ไล่เลี่ยกับมอดได้เลยครับ
คนงำควายหมด
<laughs>
ผมคิดว่าอนาคตร้อยห้าสิบบวกครับตัวนี้
เอา มีแน่นอนครับมอด
เนาะพี่ตอบผมก็ว่าสั้นแล้วครับ เงินหาหมื่นกว่าเลี้ยงไปได้ควายร้อยห้าสิบบวกก็โอเคเลยนะครับพี่ต้อมเนาะ
อืม ควายไหมพี่น้องพี่น้องครับขันพี่น้องมี เงินเด้อซื้อเก็บไว้ครับเหมือนว่าผมแนะนำตัวนี้แหละเพราะว่าอนาคตเพิ่นดีครับ
ครับ
เหมือนกับว่าเขาซื้อแบบงามๆจบเลยไหมครับมอด
ครับ
แบบนี้เลยครับ
ครับผม
เอามอดครับประวัติพันธุกรรมแล้วกับราคาอีกรอบนึง
อ่าตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อผู้ภูเขาไฟนะครับแม่เป็นสายเพชรอุดรแม่สูงร้อยสี่สิบหกครับผม อ่าโตเพิ่นอายุสิบเจ็ดย่างสิบแปดเดือนครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบประกันร้อยสามสิบเก้าครับผม ราคาเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
มอดจะให้ต่ออยู่เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เพราะว่าผมอยากให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงไหมครับ
<laughs> ครับได้ครับได้
ควายดีๆจังซี่ไหมครับมอด
โทรมาคุยสอบถามได้ครับ
โอ้ครับมอดรายการที่สอง
ครับอันนี้เป็นรายการที่สองครับพี่ต้อม
คือมาดีขึ้นกันนะครับ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ครับครับตัวนี้ยังเด็ดอนาคตครับ
ลูกผู้ใดครับมอด
อ่าตัวนี้เป็นลูกสาวของแก้วฟ้าครับ พ่อเป็นแก้วฟ้าแม่เป็นสายดาวซีพีครับสูงร้อยสี่สิบแปดแม่เพื่อน ตัวนี้ครับโตเพื่อนเองนี่อายุ สิบ สิบสองเดือนกับอีกยี่สิบสองวันครับเพื่อนเกิดยี่สิบสองกุมเออเพื่อนเกิดวันที่สองกุมภาหกเจ็ดครับตัวนี้ครับ อายุปีเดียวครับ
พร้อมความสูงเนี่ยครับมอส
อ่าความสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบประกันร้อยสามสิบหกครับ ตัวนี้ครับ
อืม
ควายน้อยปีเดียวครับเนี่ย
มาดีเนาะมอสเนาะ
มาดีครับตัวนี้มาดี
กระดูกแข้งขาที่ยาวที่ใหญ่ครับมอส
แมนครับ สมพ่อเพื่อนอยู่ตัวนี้ครับ
ป้าพี่น้องอนาคตดีทุกตัวเลยครับ
ครับ
นี่ละเกินว่า มักตัวนึงเสียดายตัวนึงเนาะ
แมนครับ
มักพี่เสียดายน้องครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ได้ความนิ่งความเชื่องเด้พี่น้อง
ครับ
มอสครับตัวนี้คันแม่นเขาเลี้ยงดีๆเนาะ
แมนครับ
ถือว่าประกวดได้เลยครับ
ตอนนี้เพื่อนยังขาดน้ำเลี้ยงอย่างน้อยอยู่ครับ
อืม
ผมคิดว่าเพื่อนสิไปทางเป็นทางแบบประเภทควายยักษ์มากกว่าครับตัวนี้
ควายยักษ์สิครับ
แมนครับ แล้วควายมันเพิ่งสิบสองเดือนนะครับพี่ต้อมแต่ว่าความสูงคนอยู่ร้อยสามหกแล้วไหมครับ
นี่แหละครับพี่น้องคือควายเกิดจากแม่ใหญ่เนาะเพิ่นก็คือได้แค่ปีเดียวก็ได้เป็นควายใหญ่ควายยักษ์เลยไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ลื่นควายบ้านหลายเด้พี่น้องรูปทรงเพิ่นก็ได้ครับ
ครับ
จังซี่เขาเปิดแพงบ่ครับมอส
อ่าตัวนี้ผมเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
อืม
ราคาต่อรองได้ครับ
วางสี่หมื่นห้าได้บ่ครับมอส
ได้ครับผม
<laughs> เอาพี่น้องครับผมต่อให้แล้วเด้อควายอนาคตดีจังซี่นะครับ
ครับ หรือผู้ใดอยากได้ไปไปเป็นคู่
พี่น้อง
ก็เอาใส่กับรายการตัวแรกก็ได้ครับครับผม
อ๋อ แม่นบ่ครับ เออพี่น้องดีเด้อครับคือพี่น้องซื้อแบบงามๆไปเลยครับ ตัวเดียวสองตัวเนาะจบเลยมอสเนาะ
แม่นครับแม่นพูดถึงว่าเลี้ยงแม่บอกเนาะเลี้ยงตัวนี้กับตัวที่ตัว
ที่ผ่านมา
ที่หนึ่งเนาะที่ผ่านมาเนาะครับ
ครับ
เลี้ยงสองตัวที่เป็นแม่บอกจบเลยเนาะครับพี่ต้อมเนาะ
จบเลยครับจบเลยผมบอกเลยครับ
แม่นครับ คือพัฒนามาแล้วนะครับ
มีรุ่นครับร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าแน่นอนครับจังไดก็บ่หนีแม่ดอกพี่น้องควายครับเพียงแต่ว่าพี่น้องน้ำเลี้ยงจะขาดเด้อ
ครับผม แม่นครับ ครับ
โอ้นิ่งพร้อมเลยพี่น้องสะออนนะครับ
นิ่งครับเชื่องครับผม
เอามาเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ
ครับผมเบื้องหน้าตาได้เลยครับพี่ต้อม หัวใหญ่ๆครับกระดานเขาใหญ่ๆ
หน้าตางามนะมอดเนาะ
ครับผม
ตาแต้มจ้ำๆไหมครับ
ครับผม
โอ้หูเพิ่นไหมมอด
หูบักเงี้ย
โอ้พลาดเลยครับหูใหญ่พี่น้องควายอ่ะ
หูใหญ่เว้ยพุ่นนะครับเบิ่งหูเพิ่น
ป้าดหูใหญ่หูขาว เออคือจังควายผูหน่อยเลยครับ
ครับ
หน้าเพิ่นไหมพี่น้องใหญ่เลยครับ
มันสิเป็นไปทางควายยักษ์มากกว่าครับผมว่าในความคิดนะครับ
อืม
เพิ่นนี่
โอ้คืออยู่ครับมอดคืออยู่ครับ
ครับ
เบิ่งคอเบิ่งเอิกเพิ่นเด้อครับพี่น้อง
มีเงินเลี้ยงคู่นี้บ่ผิดหวังครับงั้นบ่ครับพี่ต้อมว่าครับ
แม่นครับพี่มอดผมบอกเลยพี่น้อง แบบนี้ครับจบแน่นอนครับจบที่เดียวเลยครับ
ครับ ครับผม
เอามอดย่างกับพี่น้องในมือกี่น้อยนะครับ
ครับผม ลูกมา เพิ่นนี่เพิ่นได้เกียงเสือกปานใด ลูกมา
เอาของเมืองไทยครับมอด
ลูกมา มึงถ่ายเลยครับ ยังขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยอยู่
โอ้แต่ว่าขายาวแท้พี่น้องบอกเลย
แม่นครับ
ถ่ายโด่งเลยครับ
ครับ
นี่น้ำมอดเนาะขาหลังกยาวเนาะขาเนาะ
แม่นครับยังไปได้อีกหลายครับ ผมสูงเพิ่นนี่
เพิ่นกินเก่งไปครับมอด
เริ่มกินครับมาอยู่ตรงผมเริ่มกินแล้วครับแมนครับผม
เริ่มกินแล้วเนาะ ตัวนี้สำหรับมอดคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
ตัวนี้เนาะครับในในความคิดของผมผมว่าเพิ่นได้ทางพอมาหลายครับยังเกี่ยวฟ้าเนาะมันเป็นพญาควายเผือกยักษ์เนาะผมว่าเพิ่นในในเปรียบเทียบในอายุสิบสองเดือนนะของเพิ่นนะผมว่าเพิ่นได้ความสูงความยาวความใหญ่โครงสร้างใหญ่นะครับหัวใหญ่ มันสิไปทางควายยักษ์นะครับเพิ่นเลี้ยงไปนะครับขอให้น้ำเลี้ยงดีๆเพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่จักหน่อยอยู่ครับตัวนี้
มอดครับผมมองว่าควายยักษ์ต้องเป็นแบบนี้แหละครับ
ครับ
เพิ่นจะบ่ค่อยมีเนื้อมีหนังเนาะครับ
ครับผม
มีแต่กระดูกและโครงสร้างเนาะ
แมนครับผม
คือได้อายุมานี่เพิ่นก็สิมาตามอายุเพิ่นแหละครับ
ครับผมคือโครงสร้างมันมาแล้วนะครับมันเนี่ย
แม่นครับพี่โอ้พี่น้องสะอ่อนครับโครงสร้างมาดีครับ
<laughs>
เอามอดครับ
ครับผม
ประวัติพันธุกรรมแล้วก็ราคาอีกรอบนึง
อ่าตัวนี้เป็นลูกของแก้วฟ้านะครับผมกับอ่าแม่สายไอ้ดาวซีพีครับสูงร้อยสี่สิบแปดนะครับแม่เพิ่นอายุเพิ่นเองนี่สิบสองเดือนกับยี่สิบสองวันครับผมความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบประกันร้อยสามสิบหกครับผมอ่าราคาเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผมต่อรองได้ครับผม
ครับรายการที่สามน้องมอดเนาะ
ครับผมนี่เป็นรายการที่สามครับผม
ฟ้าลูกผู้ใดครับผู้สูงนะครับ
เบิ้งเด้อขารถครับตัวนี้ลูกช้างอุดรครับผม
<laughs> โอ้จากปีจากเดือนแล้วครับ
ตัว อ่าตัวนี้สิบเจ็ดสิบแปดเดือนเหมือนกันครับผมอ่าตัวนี้เป็นลูกช้างอุดรนะครับกับแม่สายเบิ้มพันล้านครับผมแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสี่ครับแม่เป็นควายเก่าเจ้าของนี่แหละ
อืม
อ่าอายุเพิ่นนี่สิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบประกันร้อยสามสิบหกครับผม
โครงสร้างน้องมอดเนาะ
แมนครับตัวนี้
มาดีครับเลยครับ
ขานี่สูงโป้งมาเลยครับ
นี่ละพี่น้องคือคนสูงต้องแข้งขายาวแล้วก็แย่งซี่ครับ
ครับ
ลำตัวแม่มอดคือช้างอุดรเลยเนาะ
แมนครับลำตัวยาวคือช้างอุดรเลยครับผม
แบบนี้ครับ ได้ความสูงความยาวครับ
ครับ
ถ้าเกิดได้อายุมานี่ใหญ่แท้ตัวนี้ครับมอด
แมนครับพวกน้อยสามตัวนี้มีตัวขาหลายๆ
เออแม่นครับ
<laughs> ผู้ใดยกชุดหมดเลยก็ได้ครับ
เพราะว่า มอดมีราคาพิเศษป่ะครับ
อ่าตัวนี้ผมราคาแบ่งปันราคาพิเศษครับตัวนี้ผมเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
เอ้า มอดกระส่งเปิดถือเลยครับ
ได้มาถือก็อยากแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องถือครับผมช่วงนี้มันบางเที่ยก็บางหม่องก็ซื้อได้ถือเลยครับพี่ต้อม
โอ
ได้มาถือก็
้
ราคาแบ่งปันพี่น้องไปครับผม
อืมดีแล้วมอดคือเขาอยากแบ่งปันของดีให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงเนาะ
แมนครับผมครับ
เพราะว่าแบบนี้แหละพี่น้องเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้คือรุ่นร้อยห้าสิบแล้วพี่น้อง
ครับผม แมนครับ
ผมว่าใหญ่แท้ครับแบบนี้บ่พลาดดอก
รุ่นเส้นร้อยห้าสิบเพื่อกันนี่ก็ได้มันบอกพี่ต้อมว่า
เพราะว่ามอดก็เป็นผู้หนึงแหล้วครับที่คัดควายเนาะ
ครับผม
ก็มองออกว่าตัวใดสิใหญ่เนาะมอดเนาะ
ครับผมว่าขามันยาวดีครับตัวนี้ขามันสูงดี
แม่นๆครับสูงเลย
สูงยาวลำตัวก็ยาวด้วยครับนี่กำลังอ้วนกำลังกินเก่งครับ
และก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องเพิ่นได้นิสัยคมนิ่งคมเชื่องแม่มอด
ครับผม
จัดทงจัดท่าเป็นเบิดแล้วครับ
ครับ
สำหรับพี่น้องเอาเพชรต่อกับบ่ยากเด้
ครับผม
แบบนี้เลยครับเอาเบิ่งหน้าตาครับ
ครับผม
ลูกสาวช้างอุดรนะครับ
ครับผม
อืมหน้านี่บ่งบอกนะมอดเนาะ
ครับแมนครับผม
<laughs> หัวกระบาลใหญ่ๆนะครับเขาแบบนี้เลยครับหน้าเงาหน้าคมดีครับ
ครับผม ครับ
โอ้นิ่งไว้พี่น้องควายเมียเป็นเลี้ยงครับ
เชื่องแล้วครับ
ปกใหญ่ๆไหมครับ
ครับ
นี่กระดูกแข้งขาแบบนี้ครับสูงแท้ควายอะ
ผู้ใดหาไปเลี้ยงให้พัฒนาแนะนำเลยครับ
สาวน้อยอนาคตดีครับพี่น้องบอกเลยครับ
ครับผม ยกแพ็กสามก็ได้ครับราคาพิเศษอีก
ราคาพิเศษอีกเนาะ
ครับผม
แสดงว่าซื้อหมองนี่จบเลยพี่น้องไม่ต้องไปหาใส่แล้วคือมอดจะคัดมาแล้วครับ
<laughs> ครับ เป็นแม่บล็อกได้เลยแหละครับสามตัวนี้
โอ้ได้ครับมอดผมบอกเลยครับได้เลยครับอายังครับให้พี่น้องได้หมดกันน้อยครับ
แมนครับ มาลุกมาเร็วมา มามาเร็ว
ได้อายุมานี่โอ้ใหญ่เลยครับมอดเนี่ยสูงเลยครับเพิ่นในความสูงแล้วก่อนเนาะ
แมนอยู่ครับ ครับผม
ลูกสร้างประมาณนี้แหละครับพี่น้องความสูงต้องมาก่อนครับ
เร็ว แมนครับ ลอยๆสูงๆยาวๆมาเลยครับ
อืม ส่วนเนื้อหนังนี่ค่อยเติมเอาตอนได้อายุครับ
เนี่ย แมนเขาไปเติมมาครับเนื้อหนัง
อ่าเบิ่งมันไทยนะครับ โอ้มอดเพิ่นก็เป็นมันไทยโด่งเนาะ
แมนครับผม
คอยที่สูงครับต้องไทยโด่งแบบนี้เลย
ถ่ายยัง ถ่ายยังโด่งๆอยู่เลยครับ
คนหางใหญ่พี่น้องก็ถือว่าเป็นหางที่ยาวอยู่เด้ครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่าง ข้อขาเพิ่นยาวครับโพด
แมนครับเพิ่นสูง
<laughs> เพิ่นเลยทรงเป็นหางไม่ค่อยหลายแต่ที่จริงแล้วยาวเลยครับ
<laughs> ครับ ครับ
หางเพิ่น บั้นท้ายก็ดีครับพี่น้องเก็บกระดูกดีอยู่ครับ อ่ะยางเลยครับมอส
เอาลงมา
ตัวนี้ครับ สำหรับมอสคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้
อย่างแรกเลยมันเป็นอัตลักษณ์ของเพิ่นนะเนาะมามาตั้งแต่พอผมว่าได้เรื่องความสูงครับ ขาเหงาสูงเหงาครับลูกช้างอุดร อ่าเนื้อหนังเขาจังล้ออายุจังไปเติมมานะครับ
ครับ
มักมักในความสูงเขาครับตัวนี้ความสูงความเชื่องครับ ลูกช้างอุดรเชื่อง จัดง่ายจูงง่ายครับลูกช้างอุดร
แม่นอยู่ครับมอสนี่แหละคือเหมาะสำหรับพี่น้องเอาไปเลี้ยงต่อครับ
แมนครับผม
ต้องนิ่งต้องเชื่องแบบนี้เป็นแม่พันธุ์เนาะ
ครับผม ครับ
เวลาฉีดยาเลยว่าทำคลอด
แมนครับผม
แบบนี้เลยครับ อามอสครับประวัติพันธุกรรมและราคาอีกรอบนึง
อ่าตัวนี้เป็นลูกช้างอุดรนะครับผมอ่าแม่เป็นลูกเบิ้มพันล้านแม่สูงร้อยสี่สิบสี่ครับผมอายุเพิ่นสิบเจ็ด สิบแปดเดือนครับความสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบประกันร้อยสามสิบหกครับผม ราคาผมเปิดไว้พิเศษเลยครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม
นี่แหละครับ <laughs> สะออนราคาไหมพี่น้อง
ราคานี่ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ครับผม
โอ้ยอยากมีของใส่ไหมครับ แบบนี้แหละครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้เลยครับคันพี่น้องอยากหาควายไปเลี้ยงและพัฒนาอยู่แนะนำครับฝ่าวๆเด้อเป็นอย่างครับวันนี้
<laughs> ครับ ครับผม อันนี้เป็นอ่าพ่อพันธุ์ครับผม หนุ่มพ่อพันธุ์ ไว้กำลังหนุ่มเป็นหนุ่ม ตัวนี้ซื้อเจ้าพายุนะครับผม อ่าเจ้าพายุนี่เป็นลูกสายของนครหลวงครับผม กับแม่อัญชันแม่อัญชันนี่เป็นลูกของดาวเหนือกับแม่สายอุทัยลอยครับผม อ่าตอนนี้เจ้าพายุนี่เพิ่นอายุ สองปีสี่เดือนกับยี่สิบสองวันครับผม ยี่สิบสี่วัน ฟันแท้เพิ่งหลุดเหลี่ยมเดียวครับฟันคู่แรกเหลี่ยมหนึ่งยังไม่ได้หลุดครับเพิ่งเขียวเพิ่งหลุดเหลี่ยมเดียววังได้วังอาทิตย์หนึงนี่แหละครับมาอยู่น้ำผม
โอ้มอดเพิ่นใหญ่เนาะ
ตัวนี้ถือว่า มากับมาดีในในขั้นหนึ่งอยู่ครับในระดับหนึ่งอยู่
เพิ่นได้เลี้ยงกระดูกแข้งขาที่ใหญ่เนาะ
แมนครับกระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ เนื้อ
เนื้อตัวลำคิงเนาะมอดเนาะ
เนื้อหนังดีพร้อมครับ
ได้หนาได้ลึกไหมครับ
แมนครับ
แสดงว่าตัวนี้คือพันธุกรรมควายเงินล้านเนาะมอดเนาะ
ครับผม เพิ่นได้ทั้งสายดาวเหนือ สายอุทัย
อืม
แม่เพิ่นเป็นลูกดาวเหนือกับอุทัยลอยนะครับเอ่อตัวพ่อเพิ่นกับ นครหลวง เพชรเชียงคำหุ่นเนาะแม่นครหลวงก็ได้ย่าเพื่อนก็ได้ครับ
แม่นครับ มีได้ควายแบบรุ่นแบบหลายล้านนะมอดเนาะ
ครับผม
เป็นพันธุกรรมควายยักษ์ครับ
ครับ
ตัวนี้ครับ
ครับผม
มอดสิเปิดราคาหรือว่าเปิดจังได
อ่าราคาคันมีผู้สนใจก็เปิดไว้อยู่ครับ ตัวนี้มอดเปิดราคาไว้สามแสนบาทครับผม แล้วก็ทั้งที่มาไทยมื้อนี้ก็จุดประสงค์ก็คือ อ่าอยากเปิดผสมพร้อมครับ อ่าให้พี่น้องชาวใกล้เคียงนะครับชาวหนองอ่าสีชมพูนะครับผม ชุมแพ สีบุญเหลืองนะครับ อ่าผมเปิดผสมจริงครับผม อยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม รับประกันจนติดครับผม อ่ามีรถไปรับแม่พันธุ์หรือว่าสั้นกะผมสิแก้ตัวผูไปทับเลยครับ มีรถบริการครับผม ประกันจนติดครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องไว้นะครับผม
สุดยอดครับมอด
ครับ
ควายเกรดนี่รับผสมซ้ำนี่เนาะ
ครับผม
ถือว่าเอาใจเกษตรกรเนาะ
แมนครับผม
อืม
พ่อแม่พี่น้องผู้ใดควายขึ้นเอื้นไส้ได้ครับเอื้นไส้บริการได้ครับผม
เอามอดครับฝากเบอร์โทรติดต่อช่องทางการติดต่อครับ
อ่าเบอร์โทร เบอร์โทรกับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามครับผม เบอร์ของผมครับโทรมาได้ตลอดเวลาครับผมโทรมาได้เลยครับควายขึ้นโทรมาเลย เดี๋ยวสิแก้ไปทับให้ฮอดบ้านครับผม
ตัวนี้ครับมอด
ครับ
ขันพี่น้อง เอาผสมกับแม่พันธุ์นี่เพื่อจะปรับเรื่องใดเนี่ยของแม่พันธุ์ครับ
อ่าตัวนี้หนึ่งเลยครับปรับเรื่องกระดูกได้ครับผมกระดูกแข้งขาได้ความยาวปรับได้ครับความลึกความหนาปรับได้ครับผม ตัวนี้ครับ กล้ามเนื้อเนื้อหนังได้เลยครับ ผู้ใดขาดเรื่องกระดูกเรื่องความหนาความลึกความยาวนี่จัดมาเลยครับ
ครับ
เจ้าพายุเดี๋ยวแก้ให้ครับผม
เพื่อนเป็นควายที่สมส่วนเนาะมอดเนาะ
แม่นครับผมก็ว่าเป็นควายสมุทรนี่ตัวหนึ่งอยู่ครับ
ได้เรื่องกระดูกไหมพี่น้องเนื้อหนังไหมครับความหนาความลึกครบชัดเจนครับ
ครับ
รอครับมอดสมส่วนครับ
ควายเพิ่งสองปีสี่เดือนนะครับฟันฟันเพิ่งล้นเหลี่ยมเดียวนึงครับฟันแท้นะครับ อีกเหลี่ยมนึงยังไม่ได้ล้นซ้ำครับ
อืม
ผมก็ถือว่ามามาดีอยู่ในระดับหนึ่งอยู่ครับ
เอาเบื้องหน้าตาหน่อยครับ
เบื้องหน้าตาเบื้องเอิกข้าวลูกครับ
โอ้คอมเมนต์ผู้น้อยๆจับน้ำมอดเนาะ
แมนครับผมผู้ใหญ่งำควายเมิด
ถ่วมหัวเนาะ <laughs> โอ้ รอแม่พี่น้องนะครับขนาดควายอายุหน่อยๆครับฟัน
ครับ
ฟันพึ่งล้นเนาะมอดเนาะ
นี่แมนครับฟันเพิ่งล้นเหลี่ยมเดียวครับนั่น
โอ
นั่นนะเหลี่ยมหนึ่งมันได้ล้นอยู่ครับเหลี่ยมนี้เพิ่งขึ้นนั่น
้ ว้าแขวว่าไงพี่น้องนี่แหละควายที่ไงครับ
ครับ ครับ เพิ่งล้น
เปิดไปสามแสนที่มอด
แม่นครับตัวนี้ผมเปิดราคาไว้สามแสนบาทครับท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจ
อืม โอ้พี่น้อง
เอาไปกะโทรมาคุยกันได้ครับผม
ขันอยากได้ควายเกียรติประกวดนะครับหรืออนาคตควายยักษ์นี่แนะนำเด้อครับ
ครับผม
ราคานี่ให้ต่อรองกันเด้อ
ครับ เขาก็เคยติดรางวัลครับ พูดถึงว่าควายนี่ผมเอาออกมาจากอ่า เฮียเทืองครับโชคทวีเก้าเก้าเจ้าของคิงแมนนะครับคือมันมีพ่อพันธุ์สองตัว เราแนวพ่อพันธุ์สองตัวอยู่น้ำกันนะครับมันจะเกิด
ครับ ปะทะกันเนาะ
บางที่แมนครับเพิ่นกับเพิ่นเพิ่นป้องกันไว้ก่อนครับย่านมันซ้นกันอย่างนี้นะครับเพิ่นก็เลยแบ่งตัวหนึ่งมาให้นะครับผมก็เลยได้ได้มา
อืม ครับ
ตอนอยู่น้ำเฮียเทืองนะครับเพิ่นเข้าประกวดอยู่ งานหนองบัวใต้ปีหกหกนะครับ ตอนนั้นอายุหนึ่งปีหนึ่งเดือนเพิ่นก็ติดรางวัลที่สี่อยู่ครับนี่ตัวนี้รางวัลที่ห้า รองชนะเลิศสอง
โอ้แสดงว่าเขาประกวดครั้งเดียว
แม่นเขาประกวดครั้งเดียวก็ติดรางวัลครั้งแรกครับติดรางวัลในที่ห้าตอนนั้นควายทั้งหมดสามสิบหกตัวครับเพิ่นได้ที่ห้า
อืม ครับ
นี่ครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำใหญ่ไหมพี่น้องโค้นเข่าก็ใหญ่เลยครับ
เจ้าพายุ ครับผม ครับ
หัวแล้วหมอดใหญ่คักครับ
แมนครับ
อืม อกไหมพี่น้องยานคักไหมครับ
แต่ว่าผมว่าลองสีเอามาเติมเบิ้งมาปั่นเบิ้งนะครับ
โอ้แข้งขาครับเล็บหนา
เพื่อนยังประกวดได้อยู่นะครับ
โอ้มอตัวนี้ครับบ่แพ้ไผ่เลยครับอีกตัวหนึงอะ เฮ็ดดีๆนะมอดเนาะ
ครับผม
ลองเบิ่งครับ
เอาสิลองเบิ้ง
เอามอดย่างมึงนะครับเบิ่งมันถ่ายอีกหน่อยครับ
นะพายุมา
เชื่องคักพี่น้องนิ่งคักควายอ่ะนิสัยดีครับ
นิสัยดีครับครับผมบอกเลยว่านิสัยดีมากครับ ไอ้ผู้เฒ่าผู้หญิงเลี้ยงในมือครับแม่เฒ่าผมเพิ่นก็เลี้ยงให้ครับตัวนี้
เอาบันไทยเบิ่งครับมอด โอ้พี่น้องครับบ่มีคำบรรยาย
กล้ามเนื้อท้ายดีครับนี่
<laughs> โอ้ยกล้ามเนื้อแม่มอด
กล้ามเนื้อเพิ่นกวาดลงมาดีครับครับแม่นครับ
เนาะ ใหญ่คักเต็มคักเนาะ
ไล่หน้าไล่หลังเสมอดีเลยครับ
ปาดคนหางเพิ่นแม่ครับหานิ้วเนาะมอดเนาะ
ไล่หน้าก็ฟังดีหางยาวหางลึกครับครับตัวนี้
ไข่ก็ดีโอ้ยขาหลังแม่มอดเหยียดดีเนาะ
ยังรวมๆอยู่เลยครับพี่ต้อมยังยังไปได้อีกหลายอยู่ด้วยครับ
ผมมองว่าถ้าเกิดได้อายุนี่เป็นควายยักษ์อีกตัวหนึ่งครับมอด
ครับ เกิดสามสิบกันยาหกห้าครับ
อืม
นี่ สองปีสี่เดือนยี่สิบสี่วันตัวนี้
โอ้มอดขันพี่น้องมีเมียพันหลายเนาะ
แมนครับ
คือซื้อตัวนี้ไปจบเลยเด้ครับ
แมนครับ
พันธุกรรมควายเงินล้านแม่พี่น้อง
เรื่องประกวดได้พ่อมา
<laughs> ถ้าเกิดเพิ่นมามีสองตัวนี้มอดบ่ได้ของเพิ่นมาดอกครับ
แมนครับ อันนี้ผมมีสองตัวเหมือนกัน
<laughs> แต่อยากได้เนาะ
แต่ว่าแมนแต่อยากได้ครับแต่ว่าตัวนึงก็เอาไปไว้น้ำพอแล้ว
โอ้พี่น้องถึงไทยถึงสอนครับ <laughs> มักไหมมอด
ครับผม
ผมมักเรื่องกระดูกและก็เรื่องเนื้อหนังเพิ่นไหมครับ
ครับ
เพิ่นได้ความสมบูรณ์และก็ smooth ไหมครับ
มาหอดก็ได้ผสมตัวหนึ่งอยู่เอาไปลองเบิ้งก็ไหวอยู่ด้วยครับ
อืม
เอาไปหอดได้เลย
ตัวนี้สำหรับมอดคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่
เอ่อสำหรับผมนะครับผมมักในเรื่องกระดูกแข้งขาเพื่อนครับกระดูกแข้งขาใหญ่เราก็มักใน ความ smooth ของลำตัวเพื่อนครับ มักตั้งแต่ไรหน้าไปหาท้ายเสียครับมันเสมอกันดีนะครับกล้ามเนื้อเพื่อนจับลึกเราเพื่อนก็มีลำตัวที่หนาลึกพร้อมนะครับ ความยาวได้ ก็ถือว่า ครบกับถึงบ่เต็มร้อยก็ยังว่าครบหลายเติบอยู่ครับตัวนี้ครับมัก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 อยู่ครับ
ก็ถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งในดวงใจน้องมอดเนาะ
ครับผม
เอามอดครับ ประวัติพันธุกรรมและราคาอีกรอบนึง
อ่าเพิ่นเป็นลูกของ ลูกชายของนครหลวงนะครับผมกับแม่อัญชัน แม่อัญชันนี่ก็อยู่กับพี่เปียกครับผมแม่อัญชันนี่เป็นลูกของดาวเหนือกับแม่สายอุทัยลอยครับผมของพี่เอครับผม โตเพิ่นเองนี่อายุสองปีสี่เดือนยี่สิบสี่วันครับผม อ่าฟันน้ำนมพึ่งหลุดคู่เดียวครับผม ความสูงร้อยห้าสิบห้าบวกครับผม ราคาเปิดไว้สามแสนบาทครับผม ตัวนี้สามารถต่อรองได้ครับผม แล้วก็พอผู้ใดควายแม่เป็นสัตว์อยากผสมครับผม ผมเปิดผสมจริงครับผม หนึ่งพันห้าร้อยบาท ประกันจนติดครับผม บ่ต้องแก้ควายแม่มาครับ ผมแก้ควายผู้ไปหาฮอดบ้านครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
โอเคครับวัดพี่น้องครับ พี่น้องในเขตใกล้เคียงเด้อสีชมพูชุมแพภูเวียงหนองนาคำ
สีบุญเรือง
สีเหลืองน้ำน้ำวัดเนาะเอาเขตนี้ครับขันอยากได้พันธุกรรมของเพิ่น
ครับผมครับ ครับ
โทรสอบถามกับทางมอดเลยครับ
ครับผม
แนะนำครับพี่น้องควายดีจังไดก็มีราคา
ครับ
พี่น้องผสมแล้วกับพัฒนาไปน้ำกันเด้อครับ
ครับผม
เอามอดครับถิ่มท่าจากน้อย
ก็ผมก็ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ที่ติดตามครับผม เพราะว่าช่วงนี้ถึงช่วงไปโดน อันยากหลายตั้งแต่ปีที่แล้วปีนี้ผมจะได้ถ่ายคลิปแรกครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับ เดี๋ยวสิพยายามหามาให้มาให้ชมเรื่อยๆครับผม สนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามคุยได้ครับผม มีตัวแรกตัวเปลี่ยนก็โทรมาคุยกันได้ครับผม เพื่อราคามันได้กันเนาะครับ มักแนวใดหรือผู้ใดอยากขายอยากหยังก็โทรมาสอบถามได้ครับผม เบอร์เก้าเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม สถานที่กะบ้านปากห้วยฝางตำบลวังเพิ่มอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับผม ห้อยมอดครับผม
ครับขอบคุณครับมอดที่หาของดีของงามมาฝากพี่น้องเนาะ
ครับผม
คลิปนี้เด้อผมมอตอมและทางมอดนะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม